สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือ Biz Talk กับผมอติชาติวงศ์วุฒิวัฒน์ครับ เดี๋ยววันที่ 21 สิงหาคมนี้ท่านผู้ชมที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับเขาจะมีงานใหญ่เลยนะ คือ Food and Hospitality Thailand 2024 นะครับ ก็จะเป็นพวกสินค้าพรีเมียมด้านของอาหารเครื่องดื่ม อยู่ในธุรกิจพวกโรงแรมร้านอาหารผับบาร์คาเฟ่การจัดเลี้ยงบริการธุรกิจแบบครบวงจร งานนี้จะเป็นยังไงครับ วันนี้เรารับเกียรติจากคุณสุภาพรอังศรีสุรพรนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายบริหารโครงการอาวุโส Informa Market ประเทศไทย ก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับงานนี้ครับ สวัสดีครับคุณสุภาพรครับ
สวัสดีค่ะ
กับ Food and Hospitality Thailand 2024 มันเป็นยังไงต่างจากปีก่อนๆไหมครับ
ค่ะ Food and Hospitality Thailand นะคะ ชื่อสั้นๆนะคะ จะชื่อว่า FHT ค่ะ
ครับ
ซึ่ง FHT ในปีนี้นะคะ ก็คือเดินทางมาถึงครั้งที่ 30 แล้วค่ะ ถ้าพูดถึงว่าเป็นอายุคนก็คือแบบกำลังแตกสาวสวยเลยพอดีตอนนี้
ฮะ
30 ก็คือทุกอย่างก็คือครบพร้อมในงาน สิ่งที่แตกต่างหรือว่าสิ่งที่ น่าสนใจในปีนี้นะคะ ก็คือปีนี้ค่ะ FHT หรือว่า Food and Hospitality Thailand เนี่ยได้จัดร่วมกับงานที่เมืองจีนนะคะ ชื่อว่า Hotel and Shop Plus แล้วก็ Hotelex ค่ะ ซึ่งตรงนี้ค่ะในส่วนของงานนอกจากจะแสดงสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจโรงแรมร้านอาหารและภัตตาคารแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะมีสินค้าที่มันเป็นพรีเมียม นะคะที่มาจากทั่วโลก
อืม
แล้วเรามีการคัดเลือกสินค้าจากประเทศจีน ที่ตอบโจทย์ธุรกิจในเมืองไทย คือบางท่านนะคะมีการบินไปดูงานที่ประเทศจีน แต่เราเนี่ยมีพันธมิตรอยู่ละ
ครับ
เราก็เลยมีการเลือกสินค้าและบริการจากประเทศจีนเนี่ยมาโชว์ที่งาน ซึ่งสินค้าและบริการเหล่านี้ค่ะ ก็มีทั้งในส่วนของอาหาร เครื่องมืออุปกรณ์นะคะเทคโนโลยีต่างๆ
ครับ
ที่อยู่ในงาน สินค้าที่ผลิตในเมืองไทยก็มีค่ะ สินค้าที่ผลิตจากต่างประเทศทางยุโรปอเมริกาก็มีค่ะ
ครับก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นการรวมเกี่ยวกับคือเรื่องของอาหารเรื่องของใครที่จะอยู่ในธุรกิจอาหารเครื่องดื่มโรงแรมผับบาร์อะไรคือไปได้หมดเลย
คือต้องเรียนอย่างนี้ถ้าเกิดคุณนะคะอยู่ในธุรกิจโรงแรมร้านอาหารภัตตาคารไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้ว
ครับ
หรือว่ากำลังจะเปิดธุรกิจนะคะก็คือสามารถที่จะมาดูงานในงานของเราเนี่ยค่ะแบ่งเป็น 8 โซนด้วยกันค่ะ ซึ่งจะเป็นโซนของ Cafe and Bakery ในโซนของ Hospitality Style ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Tableware
ครับ
ถ้าในส่วนของ Hospitality Technology ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้กับร้านอาหารโรงแรมนะคะ ในส่วนของ Food Service Equipment ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในห้องครัว
ครับ
นะคะ หรือในส่วนของ Clean and Hygiene แล้วก็มีค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ทำความสะอาดและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นอาหารเครื่องดื่ม
ครับ
ซึ่งจะมีทั้งอาหาร มีทั้งอาหารเครื่องดื่มทั้งแอลกอฮอล์ non แอลกอฮอล์แล้วก็เป็นอาหารที่มาจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ เรามีงานของFHT เองในปีนี้ค่ะ มีมากกว่า 3,000 แบรนด์มาออกงานกับเราค่ะ
ครับโดยปกติเวลาเราไปงานแบบนี้มันมักจะมีพวกสัมมนาต้องมีเวิร์กช็อปด้วยในงานนี้ก็มีไหมครับ
ใช่ค่ะ นอกจากสินค้าที่มากกว่า 3,000 แบรนด์อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ เราจะยังมีสัมมนานะคะ แล้วก็กิจกรรมในงาน สัมมนาเนี่ยร่วมมือกับทางสมาคมต่างๆ แล้วก็partner นะคะ ที่มาให้ความรู้มาแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆนะคะ ที่อยู่ในงานมีมากกว่า 30 สัมมนาค่ะ แล้วก็มีเวิร์กช็อปนะคะที่สามารถให้เข้ามานั่งฟังแล้วก็ทำไปด้วยกันได้มากกว่า
ครับ
20 รายการด้วยกัน ก็มีเมนูใหม่ๆ มีการแสดงเครื่องดื่ม หรือว่าอาหารใหม่ๆจากเซเลบริตี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นจากทางด้านทำอาหารนะคะ จากเชฟเป็น celebrity chef นะคะ เป็น mixologist ที่ทำเครื่องดื่มอยู่แล้วเนี่ย ก็มาทำโชว์ในงานด้วยกันค่ะ
ครับผมไปอ่านแล้วมีแข่งขันด้วยนะ
ค่ะ
แล้วมีหลายเวทีซะด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็คืออย่างงานประเภทอย่างงาน B2B อย่างเราเนี่ยค่ะ นอกจากแสดงสินค้าและบริการแล้วเนี่ย เรายังอยากจะพัฒนาศักยภาพของคนในอุตสาหกรรมค่ะ
ครับ
ดังนั้นเราจะมีการจัดการแข่งขันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันทำอาหาร การแข่งขันทำอาหารเนี่ยเราจะชื่อว่า Thailand International Culinary Cup หรือว่า TICC นะคะ หรือว่าจะเป็นการแข่งขันทำเครื่องดื่ม ซึ่งเป็นการแข่งขันครั้งแรกในประเทศไทยค่ะ
ครับ
เป็นชื่อรายการว่า Fashion Drink นะคะ ก็จะหาตัวแทนประเทศไทยไปแข่งระดับโลก
คือไม่ได้จบแค่บอกว่าได้รางวัลในงานแล้วจบอย่างนี้เลยนะเป็นตัวแทนไทยไปแข่งต่ออีก
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งนะคะ ก็คือสามารถสร้างชื่อเสียงให้ได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ครับเอาอย่างนี้ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดเท่าที่ผมฟังเนี่ยนะก็คืองานนี้ก็คือเป็นเรื่องของ Food and Hospitality แต่ว่าเขาจะมีงานเรื่องเกี่ยวกับโรงแรมแทรกอยู่ในนั้นด้วยแปลว่าใครอยากไปดูสินค้าใครที่เป็นผู้ประกอบการใครที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมนี้อยากจะหาของมาตอบโจทย์พัฒนาสินค้าตัวเองให้ดีขึ้นใครอยากไปหาความรู้มีสัมมนาใครอยากทดลองทำมีเวิร์กช็อปใครอยากเข้าไปชมมีการแข่งขันแบบนี้ถูกไหมครับสุภาพร
ใช่ค่ะ แล้วการแข่งขันในงานของเรานะคะ ก็คือ มีมาตรฐานระดับโลกรองรับด้วยค่ะ ก็คือมีการใช้
ครับ
เขาเรียกว่าใช้คะแนนหรือว่าการตัดสินที่มาจากสถาบันระดับโลกยกตัวอย่างเช่นการแข่งขันทำอาหารนะคะ ก็จะได้รับการรับรองจาก World Chef Association ค่ะ ก็คือเป็นระดับโลกเลยทีเดียว
ครับพูดมาขนาดนี้แล้วถ้าจะไปมันมีครบครันขนาดนี้ลงทะเบียนไหมเสียตังค์หรือเปล่าครับ
ค่ะต้องเรียนแจ้งอย่างนี้นะคะ งาน FHT หรือว่า Food and Hospitality Thailand นะคะ เป็นงาน B2B นะคะเป็นเน้นเจรจาธุรกิจ
ครับ
ก็จะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพียงแต่ว่าทุกท่านนะคะ จะรบกวนให้มีการลงทะเบียนล่วงหน้านะคะ
ครับ
แล้วก็แต่งกายให้สุภาพนะคะ เพื่อสำหรับเข้าไปชมงานแล้วก็เจรจาธุรกิจที่งาน ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ครับลงทะเบียนได้ผ่านช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ขออนุญาต wrap up นิดนึงนะคะ ในส่วนของงาน Food and Hospitality Thailand ค่ะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า FHT นะคะ ในปีนี้นะคะ จัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ จัดฮ1ถึงฮ4นะคะ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น รบกวนทุกท่านนะคะ ก่อนเข้าไปชมงานลงทะเบียนได้ที่ www www.fhtevent.com นะคะ สามารถลงทะเบียนฟรีค่ะ แล้วก็ขออนุญาตให้แต่งกายสุภาพนะคะ เพื่อไปเจรจาธุรกิจกันในงานค่ะ
ผมถามเพิ่มอีกนิดนึงละกันเผื่อมีท่านผู้ชมบางท่าน เอ๊ะไม่ได้ลงทะเบียนไปก่อน ไปหน้างานอำนวยความสะดวกได้ไหมครับ หรือแบบแหมมันบังเอิญจริง ๆ ได้ไหมครับ
ได้ค่ะไปหน้างานก็ได้ค่ะ ก็คืออันนี้ถ้าเกิดลงทะเบียนไปก่อนเนี่ยก็จะสามารถมีลุ้นรับของรางวัลพิเศษด้วยสำหรับ
มีของเล็กๆน้อยๆให้ด้วย
ใช่ค่ะสำหรับการลงทะเบียนล่วงหน้าก็จะมีลุ้นรับได้ แต่การไปชมไปลงทะเบียนที่หน้างานก็ได้เช่นกันค่ะ ก็จะอาจจะมีคิวนิดนึง แต่ว่ายังไงก็ยินดีค่ะ สามารถไปลงทะเบียนได้ล่วงหน้า
จริง ๆ ชุดสุภาพก็ไม่ได้ยากเลย เพราะว่าเข้าไปเนี่ยไปเจรจาธุรกิจกันอยู่แล้วความน่าเชื่อถืออันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ใคร ๆ ก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับคุณสุภาพรครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ นี่เป็นทั้งหมดของ Biz Talk ครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ